ลืมไปน้องโดโดจะโชว์อะไรปะเนี่ย นี่ฮะ Amazing Thailand ฝนตกแล้วเพื่อนๆ ดูซะก่อน ตกแล้วอ่ะ ไม่สบายปะเนี่ย เปิด
โอ้ย
วิทยุ
เท่จ้าบหลายพี่
แอร์
เท่จ้าบ
สุดยอดจริง ๆ นะฮะ ปิดเลยน้องโดโด Amazing Thailand จริง ๆ นะจ๊ะ สวยงามจริงๆชแวบแฮป แฮปแฮปเพื่อนๆจ๋า วันนี้บอกเลยว่ามีนางฟ้าเข้ามาอีกหนึ่งคันนะจ๊ะ Isuzu TFR Adventure ของเราในตำนานนะครับ รุ่นที่ขายดีที่สุดในรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับน้อง X นะครับ
สวัสดีครับพี่
แล้วก็น้องอยู่กับน้องโดโด้ด้วยนะครับแหมไหวสวยซะด้วย
ครับผม
สายแจ้งเราไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่หรือตรงจากกิโลเมตรที่260ใกล้ๆแยกไฟพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับพี่
วันนี้เรามีอะไรมาฝาก FC จ้ะน้อง X
วันนี้เรามีเป็น Isuzu F Ranger พี่ปี 2001 ครับผม ต้องบอกว่าสีสันสวยงามมากๆไร้ที่ติก็ว่าได้พี่
คันนี้บอกเลยว่า1ใน100ก็ว่าได้นะเพื่อนๆนะ Isuzu Adventure อย่างที่น้องเอ็กบอกนะครับ ปี 2001 นะครับ 4 ประตูสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กแล้วก็ยางใหม่ด้วยนะครับ นี่ยางดันลอปนะ
ครับพี่
ปี 23น่าจะประมาณ 6 เดือน6-7 เดือนเองเนี่ย
ใหม่ๆอยู่เลยดอกเต็มๆครับผม
นะครับใหม่ๆอยู่เลยเพื่อนๆ สีสันนี่ 90% ขึ้นนะ ดูนี่ซะก่อนมีบันไดให้ด้วย นะเผื่ออยู่บ้านเหงาๆก็ปีนเล่นได้ฮะไม่มีปัญหาครับ
ต้องว่างแค่ไหนครับผม
ได้อยู่ครับเนี่ยฮะ สวยงามนะเพื่อนๆนะ สีสันก็ถือว่าใช้ได้สี่ประตูกลอนประตูที่ดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลยเพื่อนๆเสียงนี่อย่างดีเลยนะกรเกินยังใช้ได้อยู่นะครับเครื่องแน่นเปรี้ยบอกเลยสตาร์ทติดชึ่งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม แม่มันช่างสวยจริงๆมาสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูยางก่อนเห็นไหมเพื่อนๆใหม่จริงๆนะเนี่ย หูกระจกโครเมียมนะครับกรอนประตูที่เพราะมากนะอ่ะน้องโดโด้พี่ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย ดูก่อน ดูเลยเพื่อนๆอะไรมันจะก๊อบแก๊บกุ๊บกิ๊บขนาดนี้ขอฟังเสียงหน่อยนะฮะ อาจจะฟังไม่ทันนะฮะเพื่อนๆนะเดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง replay หน่อย แก๊บแก๊บนี่ฮะดูนะ ติดนี่ยังไม่ทันจะชึ่งเลยน้ำตาจะไหลเพื่อนๆเบาะสวยสะอาดแผงข้างประตูไฟสองเท้านะครับยังสวยอยู่เลยดูก่อน ใช้ยังไงครับเนี่ยนี่ใส่ถุงมือขับรถแล้วใช่ไหมไม่โดนเล็บเลยเบาะหนังสวยสะอาดนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับสวยงามเลยนะครับผมนี่ฮะสวยๆเลยทีเดียวเชียวคอนโซลสวยนะกระจกข้างปรับไฟฟ้าด้วยช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะ สวยงามมากๆนะครับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ช่องเก็บของเกียร์ MT นะครับแล้วก็คอนโซลกลางสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวไปฟังรถกัน แผงข้างประตู ที่สองเท้านะครับไฟยังใช้ได้นะครับดูซะก่อน สวยนะเนี่ยซอกมุมประตูเดิม คอนโซลสวยสะอาด นะครับซะก่อนดูลายไม้ เพื่อนๆบอกเลยที่เก็บของ
เรียบร้อยดีพี่
อย่างเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็เบาะหนังสวยงามนะครับไฟส่องแผนที่นะ ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็ไฟส่องเก๋งก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับมาสองแถวกัน ขอบคุณครับน้องโดโด แผงข้างประตูที่สวยทุกบานนะไฟส่องเท้าติดหมดนะเพื่อนๆนะเบาะหลังก็สวยงามนะพนักแขน ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับนี่ฮะเบาะตัวหน้านี่ยังสวยอยู่เลยนะเฮ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้เขาก็บอกแล้วต้องบอกคุณหน้าไปเรียกตัวไม่ได้หยาบคาย
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ แล้วแถวสามเป็นไงฮะ
ก็เรียบร้อยดีพี่
เบาะคุณที่สามอ๋อไม่ใช่ เบาะตัวที่สามเพื่อนๆนะก็สวยสะอาด
ครับผม ไฟก็สามารถเปิดได้นะ ชึบเผื่อไม่เห็นนะ
นี่ครับ ไฟเก๋งใช้ได้นี่มีช่องแอร์หลังด้วยนะเพื่อนๆอย่างแหลมอย่างแหลมอ่ะไปดูท้ายกันดีกว่า
ครับผม ใช่ มาแล้วพี่
ฝนตกยังฮะ
ครับผมแต่บ่อยันครับผม
บ่อยันคืออะไร
บ่อยันคือไม่ท้อผม
นี่ฮะท้ายก็สวยสะอาดแล้วเพื่อนๆชวบเห็นไหม รถเดิมจริงๆนะฮะถ้ารถดีฮะ
รสดีใส่ปลาเก๋าผม
สะพานทับทิมได้ไหม
มันจะได้ครับอร่อยเหมือนกัน
นี่ฮะแผงข้างเรียบร้อยนะ ช่องแอร์ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะยังไม่ได้ แตกหักอะไรเยอะแยะนะครับแผงด้านข้างก็ยังสวยอยู่ทุกอันนะไม่มีขาดแตกหักแต่อย่างใดเบาะหน้าเบาะหลังก็สวยสะอาดนะผ้าหลังคาจากด้านหลังไปก็ยังสวย นี่ทำไปเล่นไปคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ฮะเดิมๆเลยเพื่อนๆอ่ะปิดหน่อยครับ บางเดิมบางเชียบบางเฉียบจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะฮะนี่แผงข้างประตูทุกบานเลยนะเพื่อนๆนะไฟสองเท้านี่อยู่ครบหมด สวยฮะจริงๆ ถ้าไม่ต้องทำอะไรดูนะครับเนี่ย มาขอดู ห้องเครื่องหน่อย โหลืมบอกไปอ่ะ ดูความเดิมอ่ะ เดิมบางทุกชิ้นนะเพื่อนๆนะดูนี่ก่อน ดูเลยฮะจะเดินไปไหนภาษี2568ด้วยเพื่อนๆตึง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 โอเคพอแล้วฮะ
ยังมีไหม
โครเมียมด้วยนะครับหูมองกระจก แล้วก็มีแคลรี่บอยด้วยนะครับหลังคาบนยังสวยอยู่ ดูถือว่าโอเคนะ ลืม เดี๋ยวขอนิดนึงลืมไปน้องโดโด้จะโชว์อะไรปะเนี่ยนี่ฮะ Amazing Thailand ฝนตกแล้วเพื่อนๆดูซะก่อน ตกแล้วอ่ะไม่สบายปะเนี่ยเปิด
โอ้ย
วิทยุ
เท่จ้าบหลายพี่
แอร์
เท่จ้าบ
สุดยอดจริงๆนะฮะปิดเลยน้องโดโด้ Amazing Thailand จริงๆนะจ๊ะ สวยงามจริงๆมาขอดูห้องเครื่องหน่อย โอ้โหเสียงเป็นไง เจี๊ยบเวียบ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะ ตัวเลขยังอยู่ครบ มน้ำสวยแผ่นเพจ ก็ยังอยู่ครบเล็บดำมาเนี่ยได้อยู่นะนี่ฮะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำฝาเนี่ยมีนะลืมใส่จริงๆรีบไปหน่อย ฝากระโปรงก็เดิมแผ่นกันความร้อนเนี่ยก็มีให้ด้วยนะลืมใส่เหมือนกันเดี๋ยวใส่มาให้แล้วกันเพื่อนๆนะเดี๋ยวเข้ามาดูก่อนแล้วว่ากันเดี๋ยวจัดการให้ มาน้องโนโด้สักหนึ่งรอบ มันช่าง สวยสด งดงามจริงๆมาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Isuzu Adventure ปี 2001 นะเพื่อนๆนะ โอ้รถบ้านเดิมๆสวยๆเลยนะ คันนี้เท่าไหร่ดี
ครับผม จัดไปเบาๆพี่125,000 บาทเท่านั้นครับพี่
ตุ้ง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 125,000 บาท ไม่ผิดราคาแน่นะ
ถูกต้องครับพี่ถูกแล้วพี่
คันนี้เห็นพี่เห็นขาย150,000 160,000ก็มีนะแล้วจากสภาพคันนี้สักครั้งหนึ่งนะ
ถูกต้อง
Isuzu Adventure ปี 2001 นะครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า4บาน4ประตูมีบันไดหลังให้มี Carryboy แล้วก็มี
ครับผม
rack หลังคาให้ครบเลย
ถูกต้อง
โอ้โหอย่างแจ่มอย่างแจ่มยางใหม่4เส้น
ถูกต้อง
นะครับน่าจะ6 เดือน 7 เดือนเอง
ดันหลอบด้วย
บอกเลยคุ้มสุดๆ 125,000 บาท
ถูกต้อง
สุดยอดนะครับมีอะไรฝาก
ครับผม
FC ไหม
ก็เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่ ชื่อ PP Auto Car ดู Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยครับพี่
นะสุดยอดเลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากๆด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
นะครับกราบขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านด้วยที่เป็นแฟนตัวยงเราอย่างแน่นหนาที่กดติดตามเรามาอย่างยาวนานนะเพื่อนๆนะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับจะ
ครับผม
50,000 sub แล้วนะครับอย่าลืมนะเรามีของแจกนะเพื่อนๆนะขอบคุณมากๆนะเจอต่อพี่หน้านะครับมีอะไรดีมาฝากกันวันนี้เราสองคนขอตัวแพะไปก่อน
สวัสดีครับผม